ไป
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ครับผมยืนอยู่ที่วัดบ้านจานตำบลตำแยอำเภอพายุนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาที่นี่เพื่อขอโชคขอลาภจากแม่อ่าเดี๋ยวก่อนแม่ สร้อยฟ้าตะเคียนทองขออภัยนะฮะแม่สร้อยฟ้าตะเคียนทองที่นี่หลายครั้งที่ให้โชคให้ลาภกับชาวบ้าน จานแห่งนี้เดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศคุณตาท่านหนึ่งบอกหวยตรงๆสองตัวนะฮะแล้วสามารถเอาไปเสี่ยงทายเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการคุณตาพาเสี่ยงโชคกันแล้วขอเลขเด็ดที่แม่ตะเคียนครับ
ถูกก็ถูกบ่หลายดอก
อืม อ๋อถูกบ่หลาย
เนาะ บ่มีเงินเด้
บ่
บ่มีเงินซื้อ
อืม
คนละหาคนละสิบไปซั่นน่ะ
อืมบ้านเฮานี่มันถูกหน่อยเนาะ
ถูกน้อยบ่มีเงินล่ะ
คือบ่บ่มีเงินซื้อหลายเนาะ
มันถูกหลายเฮ็ดเรือนให้เจ้าแม่แล้วนี่
<laughs>
อันมันบ่ถูกหลาย
เออ
คนละคนก็เซ็นบ่มีเงินซ้ำไปื
อ มแต่ให้ถูกเรื่อยๆแม่นบ่ตา
มันหลายก็มา ถูกอยู่เรื่อย
อืมแต่
คันบางทีก็ร่างทรงเข้ามาเอา
ฮะร่างทรงเขามาเอา
มาเอาอยู่เรื่อยเลย
งวดงวดสิบหกนี่ยังมาเอายังครับ
ยัง
อืมงวดที่แล้วได้มาบ่
บ่บ่ได้มายัง
อืมบ่ได้มา
ของมัธยมได้มา
อืม
บ่
แล้วมีคนถูกป่ะครับ
อืม
ก็บ่มีไผถูกได้หรอกบ่ได้มาลองสั่งลางทรงบ่ได้มาเอาเลย
อ๋อก็คือถ้าร่างทรง
อืม ร่างทรงบ่ได้เอาบ่ได้มาแต่มีคนมีคนเข้ามาขอเรื่อยๆบ่ครับ
บ่ แต่มาขอเรื่อยอยู่แต่ว่าเขาเห็นก็บ่เห็นก็บ่ฮู้แล้วเขาก็ไป
อืมบ่ได้ถามเขาแม่นบ่ครับว่าได้เลขอิหยัง
เขา บ่แล้ว บ่ได้ถาม
มื้อนี้ได้หยังครับ
มื้อนี้ผมบ่ทันได้หยังเลยก็ผมมาเห็นหัวหน้าว่าเด้ๆนี่ไปเบิ่งก็เห็นหาตัวเดียว
เออ หาตัวเดียว <laughs>
มองใดมองใดเห็นว่า
ก็หัวใจเนาะ
บนหัวใจเห็นหาตัว
อ่าเอาเอาหาตัวเดียวหามาเนาะ
หามาแน่ๆมาคักๆนะ
ตาว่าหามาบ่งวดนี้ มาคักๆเลย
บ่สองหาก็
อ้าว
คุณตา
สามหาละแหละ
บ่สองหากับสามหาเนาะแต่ว่าสามหามันออกไปแล้วได้หาสามงวดที่แล้ว
ออกแล้วก็บ่เป็นหยังออกแล้ว
อันเดี๋ยวอาจออกข้างบนก็ได้เนาะ
ออกได้
อืมว่าแม่นเนาะบ่ทันออกเนาะมันหาเก่าตัวเนาะ
มันห้าเก้า
มื้อนั้นหาเก้า
เออหาเก้างวดงวดที่แล้วหาเก้างวดนี้หาสาม
ห้าสามสามอาจจะเป็นแปดก็ได้
ว่าผม
หาสอง
ผมเห็น ผมเห็นหาตัวเดียวแต่ว่า
โอ้หา
หัวหน้าเฮ็ดเสียงสี่เบิ่งว่าสองหาสองหาก็งามเลย
สองหางามบ่
งามเลขอันซุเทื่อซุงวดได้สองหานะ
จะ ติอ๋อเลขอันเลยบ่ครับนี่สองหา
เลขอันอันเลยอันสองงวดเลยสองหา
อืม แต่ตาแต่ตาชอบสองหาเนาะ
ชอบสองหา
สอง <laughs>
มื้อนั้นก็ซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ออก
อ๋อเลขในใจอีกเด้เลขในใจมีบ่นอกจากสองหาแล้ว
บ่บ่ทันมีหัวหน้าบ่ทันฝันเลย
บ่ทันมี บ่ทันฝันเลย
<laughs> บ่ทันฝันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปส่องไปส่องที่แม่ตะเคียนได้บ่
ซองผมก็ได้บ่เห็นดอกวังหนึ่งว่าว่า
เอาให้ให้ตาให้ให้ตาเห็นแค่ต้นหนึ่งก็พอครับ
ก็ก็ผมมาเห็นหานั่นดิ
ฮะ เอาเอาอีกต้นหนึ่งมองไหนก็ได้ ตาเนี่ยลองเสี่ยงทายดูว่าจะได้เลขหยัง หามาแล้วเนาะหามาแล้วเนาะเอาอีกต้นหนึ่ง
หาก็ว่าหาตัว
เอามองไหนก็ได้ครับ
มันบ่เห็นเลยนะ
อืม
ว่าในหัวใจหัวหน้าโลกเพราะว่ามันงามเลยนี่
อ๋อนี่ก็ว่าหัวใจเนาะ
นี่เลยหัวใจหัวใจอะไรนะ
หัวใจตะเคียน
หัวใจตะเคียนทอง นี่ฮะที่ตาบอกว่า
ตาบอกว่าตอนมันขึ้นขึ้นมาแบบไหนนะ
อืม
เต้นขึ้นคือป่าเนี่ยวะ
เต้นขึ้น
เต้นขึ้นคือปลานี่นะปลาคอปลาเอ็น
ตัวนี้นี่นะ
คือ
พุดพุดขึ้นมานี่บ่
คือมันเต้นขึ้นในน้ำนะปุดขึ้นปุดลงปุดขึ้นปุดลง
อ๋อพุดพุดขึ้นพุดขึ้นพุดพุดลงเนี่ย
ครับนี่
อ๋อ
ตะกี้มันใหญ่แล้วเต็มนี่เลยนี่มันเหี่ยวเลย
บ่ อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยเต็มนี่เลยบ่
เต็มนี่นี่
ครับ
นี่มัน
เดี๋ยวนี้คือยัง
มันเหี่ยวแล้วมันโดนมันแห้งมันโดนแล้วมันก็เหี่ยวแล้ว
อ๋อแห้งก็เลยลด
มันก็
ลดลง
ลดลง
อืม อ่ะ
นี่ผมขนลุกเลยนะพูดถึงว่าหัวใจอ่ะ
บ่เห็น
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยเห็น
เห็นหานั่นละผมเห็นหาตัวเดียวนั่นละ
เห็นหาเอาอีกตัวหนึ่งมา
เอาได้มันบ่เห็น
ตาไปเดี๋ยว
มันบ่เห็น
ตา ต้นต้นที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ไปส่องเลย
สองมันบ่เห็นเลยหัวหน้ามันบ่เห็นว่าบ่เห็น
เปิดไป
เอาแป้งอ่ะเอาแป้ง
มันบ่เห็นตาผมก็บ่ดีนะมันบ่เห็น
เฮ้
อืม
นะแต่ว่านึงมันชัดอีหลีได้เลยหานะ
เนี่ยตามาเมืองนี่ตา มาเอาตัวนี้ได้บ่ ต้นเนี่ย
ใช้ว่าต้นที่ขึ้นหลังสุดน่ะตัวนั้นพอ
หลังสุด เออนั่นแหละ
นี่ฮะ
ตัวนั้นขึ้นมาตอนไหนครับเมื่อไหร่
คือเอาเอามาพร้อมกันกับตัวนี้ละนี่
อ๋อ
พร้อมกันกับตัวนี้
เห็นว่าวันที่ยี่สิบห้าหรือวันที่อะไรผมจำไม่ได้
เออนั่นแหละที่ยี่สิบห้านั่น
วันที่ยี่สิบห้าเอามาคืนวันที่ยี่สิบห้าบอกอ่ะต้นไหน
ยี่สิบห้านั่นนี่นี่สองสอง
ต้นไหนก็ได้อ่ะ
นี่มันหลายตอนอยู่ได้หรอ
อืม
มาขึ้น โอ้ยมันแน่บ่เห็นแล้วหัวหน้ามัน
ตา
บ่ดีนี่
ตา ตาจะโชคตัวหนึ่งก็คือผมบอกแล้วว่ามาเอาต้นนี้ เนี่ย
ไหน
ไอ้ลาเอาแป้งมาให้ตาเนี่ยไป เอาแป้งมาให้ตาเนี่ย แป้ง ขอลูบสามรอบเด้อตาตา ขอลูบวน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 สายไปขวาสามรอบพอ ขอโชคกับตา
ตัวนี้
รับรองตาจะเห็นอยู่ดอกตัวหนึ่ง
ตัวนี้นี่บ่
นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
อืม
บริเวณเนี่ย อ่ะ ลองดู วนวนสายไปขวาสามรอบพอ วนขวาวนสายไปขวาเด้อตาเด้อ
ออกละออก
อ่ะ
โอ้ยเจ้าแม่เอ้ยสาธุอันเสียหายก็ให้ให้เห็นเด้อเจ้าแม่เอ้ย
วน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 ตาวน
วนจังซี่บ่
ผมขับผมหนึ่งพระพุทธอ่า
สอง
เปิด
เอาอีกรอบหนึ่ง
อ้าว อ้าวสามรอบครบเรียบร้อยโอ้ยว่าแล้ว
นี่
นี่ยัง
ขยับ ตาเห็นขยับมาเนี่ยเนี่ยผมจะให้ซองเด้อตาเด้อ มาซองที่กล่องก่อนก็ได้อ้าวเดี๋ยวเนี่ย เห็นบ่
นี่
อ่ะ
คือไพ่อยู่ใกล้ๆคือจังแนมเห็นมั้ง
อ่ะอ่ะไกลๆก็ได้เอาไกลๆ เห็นยัง
คืองามอะไรวะ อีหยังคือสามสามมิลลิแล้วนี่
สาม
นี่นี่นี่
สาม
นี่
อ่ะรวมกันเป็นเท่าไหร่
รวมกับเมื่อกี้
กับทิศ เมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นหัวใจห้า
ห้า
อืมเห็นตัวเดียวแม่นบ่
อ่า
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสามแล้วนี่
สามเอาเห็นตัวเดียวจริงๆเนาะ
ตัวเดียวโอ้สามห้าเลยแล้วเลย
สาม อ่ะเดี๋ยวเอาสามห้าเดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆหน่อยแป๊บนึงอ่ะ
นี่
มึงนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิรถไฟให้สิรถไฟ
เอา เอาถ่ายมา
อ่ะรถไฟให้แล้วเอาสี่มอง มองใดเอา
นี่นี่
สามมองใด
นี่
สามมองนี้เนาะ
เอานั่นแหละ
เดี๋ยวนะสามมองนี้ เอาสี่ไม้มึงตา
นี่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 
อ๋อ สามชัด
เห็นบ่ เห็นบ่
สามตัวเดียวมันบ่ตา
สามมันสามตัวเดียวใส่
อืม
บางนั่นนี่คือบ่เห็นเนาะมันน่าเห็นบ่หรอ
บ่เห็น บ่เห็น เอาตามสายตาตาแหละ
อันนั้นเอาสามนั่นละ
เอาสามแม่นบ่
สามตัวเดียวนะเฮ้ย
สามตัวเดียวเอา ได้แล้วได้แล้วก็ยังคงมีหา
หาก็น้ำหัวใจแล้ว
หาน้ำโนใจเป็น
เห็นตัวนั้นตัวเดียวตัวนี้ก็
อืม
สรุปก็คือเป็นตัวเลขอะไรกตาเห็นทั้งสองตัวเลขแล้ว
ตัวเดียว
ตาเห็นเป็น
เอาก็ว่าสามห้า
ห้าสาม ฮะ
สามห้าห้าสามเนี่ยแหละ
สามห้าห้าสาม เนาะ
ครับ
อ๋อตาเห็นสามห้าห้าสามสรุป
ตาเห็นตรงที่หัวใจคือ
ห้า
เอามาหันหน้ามาทางพี่แม่หันหลังเว่ากันมันคือยัง <laughs> เออ
เฮ็ดจังไร เฮ็ดจังไร เห็นในหัวใจคือจังเลขห้าเอาเลขห้า
เลขห้าเห็นรูปหัวใจเป็นเลขห้า
เห็นใน เจ้าแม่นะคือสาม
สามรวมกันเป็น
สามห้า
สามห้า กับห้าสามกลับกันเนาะ
กลับกันสามห้าห้าสามแล้วเข้ากลับละ
อ๋อ เนี่ย เนี่ยฮะ
มันได้แล้วเข้า
ได้แล้วได้แล้วคุณตาซื้อหยังล่ะ
ฮะ
ซื้อเล่นซื้อหยัง
เขาเอิ้นในพญายเม่
อะไรนี่
อ๋อผู้ ผู้ใหญ่เมง
พญายเม่เม่
เมเม
นี่ครับ
มอเมเนี่ยบอก
หมอไอ้เม่นี่ละ
เออผู้
เป็นคนดูเลย
ตาเมตาเมให้โชคว่าไง
เออตาเม
<laughs> ตาเมให้โชคเนาะ
ให้แล้วตามีวันนี้ให้แล้วนะครับ
เออ อืม
เออไปเคาะให้ยังหรอก
เอาครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับตาครับ
ครับครับ ครับ
ตาเมให้โชคนะครับขอบคุณ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ไป
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับคุณตาให้แล้วนะครับสองตัวตรงๆคือห้า สามกับสาม ห้าเห็นจาก หัวใจ ของแม่ตะเคียนกับแม่ตะเคียนทองอยู่ที่อยู่ด้านข้างนะครับสาม ห้าหรือห้า สามนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ